What is this? Beautiful. It is vegetable. ดอกกระเจียวเนี่ยมันช่างเป็นผักที่สวยงามมากๆเนาะ รสชาติดีด้วย Beautiful flower to eat. <laughs> สวยงามมากๆ แทบไม่อยากกินเขาเลยอะ <laughs> โอ้ยน่าเอามาประดับมากกว่าเนาะ ถ้ามีความจำเป็นต้องเลือกอาหารการกิน อย่างอื่นกับแบบนี้ ปาริดาขอเลือกอาหารแบบนี้ อยู่กับอาหารแบบนี้ ตลอดชีพ ชอบมาก มีความสุขมากกับการที่จะต้องอยู่กับอาหารแบบนี้ เนาะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ It is like a Thai food from northeastern นะ Sticky rice with it. นี่คือผักของเรา ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนี่ต้องล้างให้ดีนะ เพราะว่าบางที่มันจะเกิดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทราย อันนี้คือเพกาหรือว่าลิ้นฟ้าเนาะ บ้านปาริดาเรียกเพกา ดอกมันก็กินได้ เอามาต้มกิน จิ้มลาบนี่แซ่บหลาย ผักกาดดองก็สุดยอด โอ้ อ่อนมากเลย อร่อยมากๆ อันนี้เครื่องดื่มอุทัยทิพย์นะคะ กินแล้วมันช่วย ขับลม โล่งท้องโล่งเบาท้อง อืมนะ อืม โอ้ ทั้งอร่อยทั้งสวยงาม เนาะ อยู่กรุงเทพอะมันมีของดีๆของอร่อยๆมาให้เรากินตลอด อันนี้ ดอกกระเจียวนี่20 บาทนะคะ บอกแล้วปาริดาไม่กินของแพง ถ้าจะกินของ แพงหลายหลายร้อยขึ้นไป คงไปหาชมช่องอื่นนะคะ <laughs> ปาริดางบไม่เยอะ เนาะโอ้ยโชว์ความจนอีกเอ้ยโอเคโอเค จนแต่อาหารเราถูกปากเราอะ <laughs> เดี๋ยววันหน้าจะไปกินของแพง ไม่ได้เป็นคอนเซปต์ช่องนี้นะ ช่องนี้กินมั่วอยู่แล้ว ของถูกของแพงกินหมด เดี๋ยววันหน้าจะพาไปกินเห็ดทรัฟเฟิลเนาะ โลละเป็นแสนอ่ะ เวลาเราไปสั่งอาหารเนี่ย เขาจะให้มาชิ้นสองชิ้น มันก็อาจจะตก 100 <laughs> มีปัญญากินหรอก แต่เห็ดทรัฟเฟิลเขาก็มีการทำฟาร์มเพาะปลูกได้ด้วยนะ ราคาจะถูกหน่อย โลละ 40-50 หมื่นได้ แต่ปาริดาว่าขั้นแรกเนี่ย เราไปซื้อซอสเห็ดทรัฟเฟิลมากินก่อนดีกว่า นะ กินแจ่วปลาร้ากระดอกกระเจียว ดันพูดถึงเห็ดทรัฟเฟิลซะงั้น <laughs> อร่อย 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 ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม ปาริดาขอลุยต่อก่อนนะ Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye. ของหวานวันนี้คือกล้วยสวน กล้วยสวนของป้าอ้วน ว้า แก้เผ็ด